เรื่องนี้ ผมเรียนหุ้นส่วนฮะเริ่มต้นนักวิเคราะห์ทุกคนมองเหมือนกัน นะฮะผมก็มองเหมือนกันว่าจุดจบ ไม่โดนยุบ ก็ถูกตัดสิทธิทางการเมือง นะฮะและยังโดนคดีอาญาตามมานะครับและก็ถูกจริยธรรมตามมาพรรคนี้ ฟันธงอายุสั้นแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องพรรคใหม่ของก้าวไกลใช้ชื่อว่าพรรคประชาชนตอนนี้ก็สนั่นโซเชียลเลย ประชาชนไม่เอาด้วย
ดิฉันในฐานะประชาชนไทยนะคะแล้วก็เป็นประชาชนของพระมหากษัตริย์และเป็นประสงค์นิกรของพระเจ้าแผ่นดินขอเรียกร้องสิทธิ์ให้พรรคการเมืองที่มีพฤติกรรมเซาะกร่อนบ่อนทำลาย
แน่นสลิมอันนั้นสลิม คิดไม่เหมือนมึงก็บอกสลิม แม่งก็สลิมพรรคพ่องก็สลิมพรรคจะ พองก็ต้องคอสลิม
ล้มล้างและเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ข้อเรียกร้องอยากให้คนเท่ากันแต่ไม่ใช่พวกพ้องกู
และคำที่คุณอ้างว่าคำว่าประชาชนมันศักดิ์สิทธิ์ดังนั้น
เท่านั้น อย่าต้องเบิกเนตรให้รู้เท่าทันแต่ยังเชื่อ fake news ที่เขา
คุณควรจะต้องเติมเต็มคำว่าพรรคประชาชนของคุณให้สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนสามกีบพรรคประชาชนส้มพรรคประชาชนวัวควายหรือ
เล่ากันเรื่องสภาประเด็น ยุยง ยังจะถ่ายทอดสด เสพแต่ fake news อย่าไปเสพนมสดอุปสูตรกันเข้าไปจนสมองแม่งหด
หาเหวอะไรก็ได้ค่ะ กรุณาเติมเต็มให้ครบถ้วนสมบูรณ์เพราะมันจะเป็นนัยยะสำคัญในการที่คุณจะใช้อ้างสิทธิ์คำว่าประชาชนแล้วเหมารวมเอา
มึงรู้ไหมกูจะทำยังไงเอา เลขบัญชี ส่งคนเสียมในตัง
ประชาชนทั้งประเทศเข้าไปเป็นพวกของคุณซึ่งเราไม่ได้ต้องการจะเป็นพรรคพวกของคุณเรารังเกียจคนที่พยายามจะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ขอให้คนไทยทุกคนที่ไม่ต้องการ
มันก็แปลก ทำงานโดนด่า ทำหายก็นั่งด่า ที่ผ่านมากูยังเห็นสักผลงาน
เหมารวมไปอยู่ในชื่อพรรคประชาชนจงช่วยกันออกมาต่อต้านให้เขาใส่เติมเต็มพรรคของเขาให้สมบูรณ์ไม่ใช่เว้นไว้แค่ประชาชนเฉยๆ
แปลก เป็น คนไป
พี่น้องครับพรรคการเมืองคือสถาบันในระบอบประชาธิปไตยจึงต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ ขอให้พี่น้องมาติดตามการจัดตั้งพรรคประชาชน พรรคประชาชนเป็นพรรคการเมืองที่เปลี่ยนรูปหรือเปลี่ยนชื่อแล้วกันมาจากพรรคถิ่นกาขาวชาววิไล ถ้าพี่น้องลงไปตรวจสอบพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลครับ ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกกต.ปรากฏว่าพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลจัดตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2555 ขณะนี้มีสาขา อยู่3สาขาใน2ภาค คือภาคเหนือมี2สาขาและภาคกลางมี1สาขา โดยไม่มีสาขาภาคใต้และสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กฎหมายของพรรคการเมืองกำหนดไว้ว่า พรรคการเมืองหลังจากจัดตั้งมาแล้วภายในปีแรกจะต้องมีสาขาครบทุกภาคคือ4ภาค4สาขา และหลังจากนั้นแล้ว ถ้ามีสาขาเหลือไม่ครบทุกภาคนะ ย้ำนะมีสาขาเหลือไม่ครบทุกภาคติดต่อกัน1ปีพรรคนั้นต้องสิ้นสภาพ ภาษาชาวบ้านคือถูกยุบ ก็ในเมื่อเราตรวจสอบพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลเขามีสาขาขนาดนี้แค่2ภาคคือภาคเหนือกับภาคกลางแสดงว่าไม่เป็นไปตามกฎหมาย สิ่งที่เราจะต้องนำเสนอต่อกกต.ให้กกต.ตรวจสอบสรุปแล้ว ถ้าพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลเนี่ยมีสาขาไม่ครบ4ภาคติดต่อกัน1ปี พรรคนี้จะต้องสิ้นสภาพ ถ้าพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลสิ้นสภาพนั่นหมายความว่าพรรคประชาชนที่ต่อยอดมาจากพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลก็ทำไม่ได้ คุณเอาพรรคที่สิ้นสภาพมาต่อยอดเปลี่ยนชื่อใหม่ไม่ได้ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความโปร่งใสพวกเราจะเข้าไปตรวจสอบด้วยการทำเรื่องถึงกกต. ให้กกต.ตรวจสอบ การมีสาขาของพรรคนี้โดยละเอียดตั้งแต่ปี 55 จนถึงปัจจุบัน เพราะถ้าช่วงใด มีสาขาเหลือไม่ครบทุกภาคก็คือ4ภาคเท่ากับพรรคนั้นต้องสิ้นสภาพมีผลที่ทำให้พรรคประชาชนต้องสิ้นสภาพไปด้วย ดังนั้นติดตามเนี่ยเราก็ต้องเรียกร้องให้กกต.ทำงานด้วยความโปร่งใสชัดเจนและเรื่องนี้ควรจะต้องชี้แจงต่อประชาชนเพราะนี่คือการตรวจสอบพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยครับ
ไอ้พวกพรรคก้าวไกลเนี่ยมันชอบใช้แต่อารมณ์ แถมดำเนินกุศโลบายไม่ค่อยฉลาดเลยฮะ หลังจากถูกยุบพรรคอุตส่าห์พากันออกมาดราม่ารองอ๋องเนี่ยขึ้นเวทีด่ากราดคุณพิธาเนี่ยเล่นใหญ่ถึงขั้นร้องไห้ออกทีวี นี่ยังไม่รวมคนอื่นๆที่ออกมาเอะอะโวยวายทั้งร้องไห้ทั้งเสียใจทั้งสร้างภาพมากมาย ซัดซะคนไทยหลงสงสาร สร้างภาพเอาไว้ว่าพรรคก้าวไกลถูกอำนาจมืดข่มเหงรังแกถูกสั่งยุบพรรค ทั้งที่คนไทยคนไหนถ้าสติสตังยังดี ทุกคนก็รู้ว่าที่เป็นอย่างนี้นะเพราะพวกพรรคก้าวไกลมันหาเรื่องใส่ตัวเอง คนเตือนมากมายว่าอย่าไปวุ่นวายอะไรกับ112คนไทยเราไม่ได้สนใจไม่ได้อยากให้ยกเลิกไม่อยากให้แก้ไขอะไร เราสนใจเรื่องปากท้องเรื่องการพัฒนาประเทศ เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องโน่นนี่นั่น คุณก็ทำไปสิ อะไรที่มันดีกับประเทศไทยก็ทำไปจะมาวุ่นวายอะไรแต่กับสถาบันจะมาวุ่นวายอะไรแต่กับการทำลายกองทัพจะมาวุ่นวายอะไรกับการแบ่งแยกดินแดนของประเทศไทย นี่มันสร้างความเสียหายให้ประเทศเรา แต่พวกคุณก็ไม่สนใจพวกคุณก็ตั้งหน้าตั้งตาซัดใส่แต่ทำลายประเทศผลสุดท้ายก็ถูกยุบและประชาชนเขารู้ทันถึงไม่มีใครพากันออกไปปกป้องคุณนั่นไง พอถูกยุบไปก็พากันออกมาดราม่าพี่น้องประชาชนหลายคนอุตส่าห์สงสารแล้วนะหลายคนก็เคลิ้มไปว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยถูกรังแกจริง เกือบจะส่งใจเกือบจะส่งแรงเชียร์ต่อไปให้พรรคใหม่พรรคประชาชนอะไรนี่แล้ว แต่ปรากฏว่าเป็นไงครับแถลงการเปิดตัวปรากฏว่ามีฝรั่งมากมายมาให้กำลังใจมาคุมงานมาบัญชาการหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนก็เปิดตัวยิ่งใหญ่เลยว่าต่อไปจะมุ่งใส่แต่112ไม่ได้พูดถึงเรื่องปากท้องไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรของคนไทยอีกเลยมุ่งใส่แต่กับสถาบัน นั่นไงมันเผยถึงจิตใจมันเผยถึงธาตุแท้พวกคุณ ว่าต้องการวุ่นวายแต่เรื่องนี้แหละไม่ได้เคยคิดอะไรดีกับประเทศไทย แล้วจะให้พวกเราหลงรักยังไงจะให้พวกเราปกป้องคุณยังไงไหว นี่มันสุนัขรับใช้ต่างชาติสุนัขรับใช้ตะวันตกปกป้องผลประโยชน์ของคนอื่นล้วนๆทุกสิ่งทุกอย่างที่จะดำเนินต่อไปพรรคใหม่พรรคประชาชนเนี่ยไม่มีอะไรดีกับคนไทยไม่มีอะไรดีกับประเทศไทยแน่นอนครับมีแต่มุ่งโจมตีสถาบันซ่อก่อนบ่อนทำลายเป็นศัตรูของประเทศไทยอย่างชัดเจน ใครยังหลงไหลข้างไกลก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับก็ต้องบอกว่าคนไทยเราตื่นตื่นตื่นได้แล้ว นะครับอย่าไปหลงคาลงอย่าตกเครื่องมือของพวกนี้อะไรอีกเลยครับเขามีแต่คิดร้าย ไม่ได้คิดดีอะไรให้ประเทศไทย ไม่ได้คิดดีอะไรกับคนไทยเลย
อย่าแอบอ้างประชาชน การสมัครเป็นสมาชิกพรรคเนี่ย มีหน้าที่ มีประโยชน์อย่างไร เรามีอุดมการณ์เดียวกันกับพรรคการเมืองที่เราสนใจจะเป็นสมาชิก แล้วพรรคประชาชน ต้องการจะสนับสนุนอุดมการณ์อะไร ไปเช็คดูครับ มี3นิ้ว เสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ คำถามคือว่าเสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพนั้นเนี่ย เป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่ พี่น้องทราบนะครับว่า3คำนี้ เกิดขึ้นในยุคปฏิวัติฝรั่งเศส ในท้ายที่สุด คือสถาบันกษัตริย์ ได้ถูกล้มล้างไป ด้วยกิโยติน คำถามคือว่า แล้วพรรคประชาชน ซึ่งมีภาษาอังกฤษว่า People's Party ตรงกับคณะราษฎร สรุปแล้วว่าอุดมการณ์ของพรรคประชาชน ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ตอนนี้ก็มีคนลงชื่อ แล้วนะ เขาไม่ให้ตั้งชื่อ พรรคประชาชนนะครับผม เพราะมันไม่ใช่ คุณจะเอาชื่อนี้ไปตั้งพรรคไม่ได้เพราะว่าประชาชนก็คือประชาชนไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองครับผม เรียบร้อยเตรียมเดี้ยงได้เลยพวกด้อมส้มผมบอกให้เลย ไอ้พวกหาเรื่องหาราวแต่ละวันน่ะ พรรคประชาชนไม่มีครับประเทศไทยครับไม่มีพรรคประชาชนครับ และเรียบร้อยแล้ว ก็ดูแล้วเข้าเครือข่ายยุยงปลุกปั่นอีกแล้ว ยังไงก็เรียบร้อย ผมบอกให้เลยอีกไม่นานพรรคนี้ก็โดนยุบอีกแล้วล่ะ <laughs> ไอ้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เนี่ยสวยอีกแล้วผมบอกให้เลยสวยจริงๆครับผม
ไม่รอดดดดด
หาเรื่องเอง
ข้าพเจ้า ขอประกาศตัวว่า คำว่าประชาชน ของพรรคประชาชน ไม่ได้หมายรวมถึงตัวข้าพเจ้า และครอบครัว เพราะตัวข้าพเจ้า และครอบครัว เป็นประชาชนของพระราชา เป็นประชาชนของประเทศไทย ไม่ใช่ประชาชนของนักการเมือง
เริ่มต้นตอนนี้ในโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลยนะครับประชาชนไม่เอาด้วยกับการที่ไปใช้ชื่อว่าพรรคประชาชนที่ผ่านมาพรรคประชาชนเคยตั้งมาแล้ว4ครั้งถูกยุบทั้ง4ครั้งเป็นพรรคฝ่ายซ้ายทั้งหมดเป็นหลักคิดของคาร์ล มาร์กซ์นะครับทฤษฎีวาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมนะเป็นประชาธิปไตยนะหลักคิดของคาร์ล มาร์กซ์ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็หลักคิดวาทกรรมที่ชื่อว่าทำเพื่อประชาชนนะกลายเป็นวาทกรรมสำคัญนะในการปลุกระดมประชาชนแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเท่ง แกนนำนะครับที่มาเป็นหัวหน้าพรรครอบนี้ น่าสนใจฮะ ที่ผ่านมาเขาก็ถูกแฉ นะครับโดยกลุ่มเสื้อแดง นะโดยพวกเดียวกันเองกับเขาเนี่ยก็แฉว่าเขาเองเนี่ยโดยเฉพาะเท่งหัวหน้าพรรคคนใหม่พรรคประชาชนเนี่ย นะครับ เคยโพสต์เรื่องของมาตรา 112 และเขาก็ยืนยันว่าจะไม่ลดเรื่องของมาตรา 112 การเปิดรับสมัคร นะครับสมาชิกของเขาวันแรกก็มีกลุ่มต่างๆฮะที่อยู่เบื้องหลังอาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังธนพงษ์ธนพรเนี่ยนะฮะออกมาเคลื่อนไหวให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษาว่า พรรคก้าวไกลเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำให้เห็นชัดเจนฮะว่าใครเป็นใครใครอยู่ฝ่ายซ้ายใครอยู่ฝ่ายขวา นะครับมีคนของพรรคประชาธิปัตย์มีนักวิพากษ์วิจารณ์ที่ให้การสนับสนุนคนเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นนะฮะชัดเจน นะครับ ว่าเขาเหล่านั้น อยู่ฝั่งไหนและเขาเหล่านั้นคิดอย่างไรกับพรรคการเมืองที่เซาะกร่อนบ่อนทำลายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสิ่งเหล่านี้ง่าย ง่ายง่าย นะครับง่ายเพราะอะไร นะครับทำให้ประชาชนเห็นเชิงประจักษ์ชัดเจนว่าใครอยู่ฝั่งซ้ายใครอยู่ฝั่งขวานะครับถึงแม้ว่าเขาจะเปิดสมาชิกใหม่โอ้โหได้เงินหลายสิบล้านบาท นะครับซึ่งจริงๆแล้วนักวิเคราะห์ต่างก็มองว่านักการเมืองด้วยกันก็มองว่า จุดสูงสุดของก้าวไกลหรือฝ่ายส้มมันเลยมาแล้ว นะฮะจริงๆแล้วในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงมันเหมือนลูกตุ้มนาฬิกา โยกไปโยกมาโยกมาโยกไปแล้วตอนนี้มันเลยมาแล้ว นะครับถึงแม้ว่าจะมีนักการเมืองที่อยู่เบื้องหลังให้การสนับสนุนสุดท้ายพรรคนี้ก็ตั้งที่เดิมบริษัทเดิม นะครับ อนาคตใหม่ก็บริษัทเดิมก้าวไกลก็บริษัทเดิม มาพรรคประชาชนก็ตั้งที่บริษัทเดิม นะผลของมันก็คือว่า เมื่อปี 2532 ครั้งสุดท้ายที่ตั้งชื่อพรรคนี้ นะครับชื่อว่าพรรคประชาชน ก็ถูกยุบพรรคก่อนหน้านั้นก็ยุบพรรคมา4รอบแล้วนะฮะคราวนี้มารอบที่5ชื่อพรรคประชาชนบางคนถามว่าตั้งได้เหรอ ตั้งได้ฮะ เพราะว่ามันเลย10ปีมาแล้วนะฮะและที่สำคัญกฎรัฐธรรมนูญมันคนละฉบับ นะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะฝ่ายซ้ายมาตลอดแหละไอ้พรรคประชาชนเนี่ยนะฮะ เป็นฝ่ายที่ล้มล้างและต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดก็เลยโดนยุบเรื่องมีแค่นี้ นะครับมารอบนี้ก็ยังจะยืนหยัดเรื่องของมาตรา 1-2 แต่คราวนี้ เท่ง นะครับซึ่งเป็นคนสนิทของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย เขาก็ยืนยันจะเดินหน้ามาตรา 1-2 ต่อไป นะครับซึ่งปรากฏว่าที่น่าสนใจนะ พวกเขาทั้งหมดเนี่ย นะฮะอยู่ในนั้นเนี่ยมีทั้งหมดอยู่44คนเป็นอย่างน้อยเนี่ย ที่ถูกร้องที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติรวมทั้งหัวหน้าพรรคด้วย ผลของมันจะจบยังไง ก็จะจบเหมือนพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ พ้นจากหัวหน้าพรรค นะฮะก็ต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรคใหม่ และถ้านโยบายเป็นแบบนี้ต่อไปโดยเฉพาะโลโก้เนี่ยไปใช้โลโก้เดิมมาทำเนี่ย มันทำไม่ได้มันอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเรืองไกร นะครับก็ได้ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับให้สส ภายในพรรคประชาชนต้องเป็นโมฆะทั้งหมด ทำไมทราบไหมฮะ เพราะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของนโยบายพรรค นะครับในเรื่องอะไรในเรื่องของมาตรา 1-2 ที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองเซาะกร่อนบ่อนทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้อธิบายอย่างละเอียดยิบ นะครับเรื่องนี้ ผมเรียนหุ้นส่วนฮะเริ่มต้นนักวิเคราะห์ทุกคนมองเหมือนกัน นะฮะผมก็มองเหมือนกันว่าจุดจบ ไม่โดนยุบ ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะฮะและยังโดนคดีอาญาตามมานะครับและก็ถูกจริยธรรมตามมาพรรคนี้ ฟันธงอายุสั้นแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
องค์กษัตราไพร่ฟ้าทั่วโลกโจดจัน ถ้าผู้สร้างสรรค์ ประทานรางวัลนานา ถ้าผู้ปิดทองหลัง องค์พระปฏิมา ถ้าคือราชา ผู้ครองแผ่นดินโดยธรรม ถ้าคือปราชญ์พลังแห่งแผ่นดิน ถ้าคือภูมิน โลกได้ยินจดจำถ้าคือสายใย หลังน้ำพระทัยเลิศล้ำ ถ้าทรงนำความร่มเย็นปกแผ่นดินไทย ร้อยล้านกำลังใจถวายผู้มี ด้วยความจงรักภักดี ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป72 พรรษา ทศมราชาเกริกไกร พระเมตตาสู่ประชาไทย70 ล้านใจ เปรมปรี ถ้าผู้สืบสานปณิธานพ่อภูมิพล เพื่อปวงชน ใต้ฝ่าละอองธุลี ถ้าอยู่ยืนยงเคียงราชวงศ์จักรี น้อมสดุดี ขอพระองค์ทรงพระ เจริญ ร้อยล้านกำลังใจถวายผู้มีด้วยความจงรักภักดี ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป72 พรรษา ทศมราชาเกริกไกร พระเมตตาสู่ประชาไทย70 ล้านใจ เปรมปรี ถ้าผู้สืบสานปณิธานพ่อภูมิพล เพื่อปวงชน ใต้ฝ่าละอองธุลี ถ้าอยู่ยืนยงเคียงราชวงศ์จักรี น้อมสดุดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญร้อยล้านกำลังใจ ถวาย แด่พระราชา